งานปิดเมื่อวานจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับลูกสาวคนเล็กนะคะของเรานะคะธิดาลูกทุ่งต้นข้าวสุปรียา คนดีสี กาญจนานะคะ เมื่อวานหนูมีงานปิดนะคะอุ้ยไม่มีใครรู้นะคะเนาะ นี่แหละเมื่องานเมื่อวานนะคะพ่อพ่อแม่แม่เป็นงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศนะคะ คุณลำไยกระจายแล้วนะคะ <laughs> สุดยอดมากเลยอัญญาคิดถึงหนูมากเลยนะคะ จะไปปะกลางเดือนหน้านะคะคุณ FC สนุกมากนะคะ งานเมื่อคืนนะคะ
ถ้อยคำหนุ่มเมืองชุมพร ผู้เคยพร่ำ